Toyota Commuter นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับเป็นหัวบอลมาตรฐานขนาด 50 มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับ ตัว ball mount ตัวนี้นะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานจะไม่ยื่นออกนอกตัวรถเหลือแค่บริเวณตรงนี้นะครับ ชุดปลั๊กไฟนะครับเป็นปลั๊กไฟ7 พินติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟพามาติดหมดนะครับ ชุดยึดเจ็ตสกีซ่อนอยู่ข้างใต้ตัวสเกิร์ตทั้งหมดนะครับ ไม่มีคานโผล่ออกมานะครับ มีตาเกียวด้านล่างกันบอลเมาส์คอมีสปริงกันคายนะครับกันหัวบอลหมุน นะครับชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะนะครับ งานมาตรฐานส่งออกทุกชิ้นนะครับตัวนี้ โอเคเรียบร้อยขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ